มันเริ่มออกรวงเกือบพร้อมแล้วเนี่ย ดู อันนี้ข้าวน่าน 59 นะ นาห้วยแก้ง ปี 2567 นะ น้องภูเนี่ย ออกรวงเกือบหมดแล้วนะ เกือบพร้อมแล้วนะ เริ่มจะได้ขางน้ำแล้วนะ ถ้ามันออกรวงพร้อม รวงมันเขียวแล้วจะขางน้ำออก ไขน้ำออกหมดเลย เพื่อว่ามันจะรถดูด มาดูดข้าวมันจะได้ง่าย มันจะสะดวกรวดเร็วนะ เกือบพร้อมแล้ว อีก 2 วันรวงจะพร้อมแล้ว